ประเทศไทยแล้วครับพี่น้อง ปังปังปังนะครับ ตับห่านคำละหกสิบห้าเอ้ยเท่าไหร่วะ ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นพี่น้องเอ๋ยดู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  อันนี้สั่งมาทีหนึ่งนะครับสามสิบสี่สิบคำ โอ้โห ดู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  ล็อกดาวน์รอบนี้ไม่กลัวแล้วครับมีตับห่านกินแบบนี้สบายใจ อือหือนะครับมาดูกันนะครับว่าจะน่าทานขนาดไหน มาดูกันนะครับตับห่านสามสิบชิ้นลูกค้าสั่งมารวดเดียวเลยมาดูกันดูครับ เมนูไหนก็น่าทานทั้งนั้นนะครับที่นี่เราเน้นขายไม่แพงขายคุณภาพขายให้ลูกค้าซื้อได้กินได้ช่วงโควิดนี่แหละครับ ช่วยๆกันนะครับ สักครู่เดียวนะครับ ก่อนจะถึงไฮไลท์ นี่ครับสดสดคุณภาพ นี่ครับพระเอกสั่งมาไม่หยุดทั้งวันละครับ เราเน้นมากๆนะครับเรื่องวัตถุดิบเนี่ยเน้นมากๆเลย วัตถุดิบต้องดีต้องสดและใหม่ด้วยสำคัญราคาก็ต้องไม่แพงด้วยเหมือนอย่างเงี้ยเนี่ยแค่สามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ตามคำสัญญาครับให้ดูกันแบบนี้เลยขายตับห่านถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วครับ สั่งมาเยอะๆรัวๆแบบนี้ขายแค่ห้าสิบเก้าบาท คนอื่นไม่กล้าขายแต่เรากล้าขายสั่งมาเลยครับ โปรนี้ถูกอกถูกใจหลายท่านนะครับล็อกดาวน์ไม่กลัวนะครับ
เออใช่ใช่ใช่
ฝากเลยฝากเลยฝากถึงเลย ดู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  มาเลยครับ จุ๊บจุ๊บเลยนะจ๊ะ